เอาละครับผมขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวนะครับดำเนินรายการโดยดีเจคิมหันต์บ่าวช่างฝันจากทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สองค่ายกิจศิวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม รายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวของเรานะครับก็จะพูดกันถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับผมเพราะว่าร่างกายของคนเรานี้นะครับหากว่าเราไม่รักษาสุขภาพหากว่าเราไม่กินอาหารที่มีประโยชน์หากเราไม่ออกกำลังกายนะครับเราก็จะกำลังก้าวลงสู่นะครับความที่ เรากำลังก้าวลงสู่หลุมของสุขภาพที่แย่นะครับผม ก่อนจะไปรับฟังกันนะครับก็ต้องขอฝากช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับสำหรับช่อง Teddy Me dot com เอ่อ Teddy Me นะครับผม ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับถ้าท่านอยากจะฝากสินค้ามาโฆษณาอยากจะฝากสปอตสินค้ามาให้เราเปิดให้นะครับก็สามารถนะครับโทรเข้ามาถามรายละเอียดได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ นะครับผมโทรได้ทุกวันเลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมขอเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับด้วยเรื่องนี้เลยนะครับผม เจ็ดผลไม้ลดเบาหวานนะครับน้ำตาลน้อยทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานนะครับดำรงชีวิตได้ลำบากมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องอาหารการกินนะครับเพราะว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อันนี้ก็กินไม่ได้อันนู้นก็กินไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำตาลนะครับน้ำตาลตัวนี้นะครับมีแม้กระทั่งในผลไม้นะครับผมแล้วทีนี้นะครับผลไม้ชนิดไหนบ้างนะครับที่มีน้ำตาลน้อย และผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับทานได้นะครับหนึ่งก็คือแอปเปิลนะครับผม แอปเปิลนะครับเป็นตัวเลือกแรกๆของผู้ที่อยากจะควบคุมน้ำน้ำน้ำหนักนะครับผมนอกจากการที่มีน้ำตาลน้อยแล้วนะครับแอปเปิลนะครับยังมีกากใยสูงนะครับช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็มีวิตามินซีนะครับป้องกันโรคหวัดได้อีกด้วยนะครับ คุณฟังเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าครับว่า An apple a day keeps a doctor away นะครับผม ทานแอปเปิลวันละลูกนะครับเราก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วนะครับคำนี้นะครับท่องขึ้นใจเลยนะครับ An apple a day keeps the doctor away นะครับ สองก็คือชมพู่นะครับชมพู่นี้นะครับก็จะมีเส้นใยอาหารนะครับผมทั้งแบบละลายน้ำได้แล้วก็ละลายน้ำไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลดคอเลสเตอรอลนะครับผมลดความเสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นในเส้นเลือดนะครับผมมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วยนะครับผมสามก็คือฝรั่งนะครับผมฝรั่งนะครับขึ้นชื่อว่ามีวิตามินซีสูงมากนะครับจะป้องกันโรคหวัดและกระปิดและกระเปิดนะครับช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะครับป้องกันความดันโลหิตสูงนะฮะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับผมที่ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสแล้วก็ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราอีกด้วยนะครับผม สี่นะครับก็คือแก้วมังกรนะครับผมแก้วมังกรนี้นะครับจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียนกระจ่างใสแล้วก็ลดโอกาสในการเกิดสิวช่วยดับกระหายเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับให้กับร่างกายแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็จะมีเส้นใยอาหารที่สูงนะครับทำให้ขับถ่ายคล่องได้อีกด้วยนะครับ มะละกอนะครับอันดับอันดับที่ห้านะครับผมมะละกอนี้นะครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีบำรุงผิวพรรณให้สดใส ลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงประสาทแล้วก็สมองนะครับเป็นระบบอ่อนๆนะครับผมแก้อาการท้องผูกแล้วก็ยังช่วยให้กระเพาะนะครับย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับผม หกก็คือสับปะรดนะครับผม สับปะรดนะครับจะช่วยแก้การท้องผูกลดเสมหะในลำคอรักษาโรคนิ่วไตอักเสบความดันโลหิตสูงหลอดลมอักเสบแล้วก็ลดอาการอักเสบของผิวหนังนะครับผมแล้วก็แกนแกนสับปะรดเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของปัสสาวะ ให้ปัสสาวะนะครับขับมาได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับผมเจ็ดนะครับก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับผม นอกจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ของฝรั่งนะครับอย่างสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เชอร์รี่แล้วนะครับก็ยังมีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ของไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหว้ามะขามป้อมมะยมทงเทงฝรั่งตะขบเป็นต้นนะครับซึ่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับมักจะมีใยอาหารที่สูงนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตานะครับแล้วก็ฟันแก้อาการเหน็บชาช่วยลดไขมันนะครับแล้วก็คอเลสเตอรอลนะครับผมลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ปริมาณน้ำตาลที่ต่ำพลังงานต่ำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักมากๆนะครับผม คราวนี้นะครับคุณผู้ฟังก็จะสามารถเลือกทานผลไม้เหล่านี้ได้อย่างเต็มที่นะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วนได้เลยนะครับแต่แล้วสุดท้ายนะครับทุกอย่างก็ต้องอยู่ในความพอดีนะครับแล้วก็หลากหลายด้วยนะฮะพยายามทานทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะครับผมเปลี่ยนผักผลไม้ทุกวันไม่ซ้ำกันบ้างนะครับผมนอกจากจะได้สารอาหารที่หลากหลายมากขึ้นแล้วนะครับยังไม่ น่าเบื่อจำเจอีกด้วยนะครับผม เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องนี้เลยนะครับผมเก้าเรื่องน่ารู้ก่อนซื้อถังเช่ามากินนะครับผมจากแพทย์แผนจีนนะฮะ ซึ่งก็นับว่าเป็นกระแสยอดฮิตไม่หยุดไม่หย่อนนะครับผมสำหรับการ ทานถังเช่าเป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินนะครับที่มีส่วนผสมของสมุนไพรจีนที่มีชื่ออย่างถังเช่านะครับผมแม้ว่าราคาของถังเช่านั้นจะไม่ถูกนะครับแต่ก็ทำให้มีหลายๆหลายท่านนะครับสนใจอย่างมากมายนะครับด้วยเพราะว่าสรรพคุณอันน่าทึ่งนะครับผมทำให้ผู้สูงวัยหลายคนนะครับอยากลองกินเพื่อสุขภาพสุขภาพนั้นดีขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถังเช่าเนี่ยคืออะไรและมีประโยชน์และอันตรายอะไรบ้างนะครับที่เราควรรู้ก่อนกินนะครับวันนี้เราก็มีข้อมูลนะครับ จากดรนายแพทย์นะครับผม รัฐวันวงศ์พัฒมาเจริญนะครับผมหรือเจ้าของเพจนะครับหมอแนนแพทย์จีน ที ซี เอ็ม มาฝากกันนะครับ ถังเช่าคืออะไรนะครับผมถังเช่านะครับเป็นยาจีนจริงๆเรียกว่าต้งชงเฉียวเฉานะครับผมหรือบางคนจะเรียกว่า ตังถังเช่าตังถังแห่เช่าหญ้าหนอนถังเช่าเป็น หนอนบวกหญ้านะครับพบตามเทือกเขาสูงแถบทิเบตชิงไห่ยูนานกานชูซึ่งจะอยู่สูงถึง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตนะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับเกิดจากการที่หนอนผีเสื้อนะครับหนีหนาวไปจำศีลใต้หิมะนะครับและถูกหิมะและถูกเห็ดนะครับเกาะกินจนสุดท้ายนะครับก็เป็นเห็ดที่เจาะออกมาจากตัวหนอนแบบที่เราเห็นนะครับผม ถังเช่านะครับไม่ใช่เห็ดถังเช่านะครับ เห็ดถังเช่าสีทองเป็นเห็ดนะครับไม่มีส่วนของหนอนส่วนชื่อวิทยาศาสตร์นะครับก็จะชื่อว่า Cordyceps militaris นะครับถังเช่านะครับผม โดยทั้งโดยทั้งสองอย่างนี้นะครับเป็นคนละอย่างกันแต่ว่าอยู่ตระกูลเดียวกันแต่คนละสปีชีส์นะครับสรรพคุณก็จะคล้ายกันสารสำคัญจะคล้ายกันต่างกันตรงที่ฤทธิ์ของยานะครับถังเช่าฤทธิ์เป็นยาอุ่นร้อนเห็ดถังเช่าเป็นอาหารฤทธิ์กลางไว้ทานเป็นอาหารต้มซุปผัดผักชงชานะครับที่จีนก็จะมีแบบสดขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมคล้ายกับเห็ดหอมที่มีทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้งนะครับผม ทีนี้นะครับถังเช่าถูกควบคุมการขายนะครับ ที่จีนนะครับเขาได้ประกาศให้มีการดูแลควบคุมเรื่องการขายถังเช่าอย่างจริงจังนะครับซึ่งมีสองประเด็นนั่นก็คือให้ควบคุมการขายถังเช่าว่าเป็นยาจีนไม่ใช่อาหารถ้าอยากทานนะครับต้องให้หมอเป็นคนจ่ายนะครับไม่ตัดออกมา อ่าไม่สามารถตัดออกมา ไม่สามารถตัดออกจากการเป็นยานะครับแต่ตัดออกจากการเป็นอาหารนะครับผม ให้ควบคุมการผลิตการวางขายให้เคร่งครัดนะครับเนื่องจากตรวจพบโลหะหนักนะครับผมหรือว่าสารหนูปนเปื้อนนั่นเองนะครับ ทีนี้ถังเช่าราคาสูงนะครับผม ถังเช่านะครับที่ขึ้นตามธรรมชาติราคาแพงมากนะครับจะตกกิโลละ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านบาทนะครับขึ้นอยู่กับเกรดนะครับตกหนึ่งกรัมต่อเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผม ซึ่งจะมีหลายเกรดนะครับเกรดแบบหนึ่งกรัมมีสามตัวหนึ่งกรัมมีสี่ตัวหนึ่งกรัมมีห้าตัว ตกตัวละ สองถึงสามร้อย กว่าบาทนะครับผม แบบหนึ่งกรัมหนึ่งแบบหนึ่งกรัมสองตัวก็มีนะครับตกตัวละห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้นะครับถังเช่าเป็นยาจีนในหมวดบำรุงพลังหยางนะครับผมเข้าเส้นลมปราณไตแล้วก็ปอดนะครับมีสรรพคุณบำรุงพลังงานหยางและไตของและก็ปอดนะครับผมหยุดเลือดสลายเสมหะ เอาไว้ใช้รักษาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับผมปวดเอวปวดเข่าขาไม่มีแรงนะครับที่มาจากพลังงานหยางของไตน้อยนะครับหรือจะเป็นคนขี้หนาวกลัวหนาวแขนขาเย็นปัสสาวะบ่อยปัสสาวะกลางดึกปัสสาวะใสๆนะครับผมแล้วก็ปวดเอวปวดเข่าเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศจากสาเหตุอื่นๆนะครับเช่นความเครียดการติดขัดของลมปราณแล้วก็เลือดนะครับก็จะไม่ไม่ได้ช่วยในเรื่อง ของการปวดต่างๆนานานะครับผม และ ถั่งเช่านะครับก็ยังรักษาการไอเรื้อรังได้ด้วยนะครับผม ไอเป็นเลือดจากวัณโรคปอดจากมะเร็งปอดจากภาวะร่างกายขาดพลังงานหยางเพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนกินถั่งเช่านะครับต้องให้หมอจีนนะครับตรวจสอบก่อนว่าเราเนี่ยมีภาวะหยางน้อยหรือไม่นะครับ กินถั่งเช่าจะเหมาะสมหรือไม่จะดีที่สุดนะครับผมโดยปริมาณการกินจะเป็นอาจจะแบบเป็นตัวตัว สามถึงเก้า กรัมนะครับผมถ้าทานแบบสกัดต้องระวังเรื่องปริมาณนะครับว่าสกัดแล้วเทียบเท่ากับตัวยาจริงเท่าใดนะครับกินมากไปก็จะไม่เหมาะสมนะครับผม ทีนี้นะครับถ้ามาหาหมอจีนแล้วหมอบอกว่าไตอ่อนแอนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นโรคไตนะครับคนละทฤษฎีกันนะครับผมแต่ถ้าเรายังคงพฤติกรรมเดิมๆที่ทำให้ไตอ่อนแอนะครับก็คือดื่มน้ำน้อยทานเค็มทานโซเดียมเยอะพักผ่อนน้อยนะครับหรือว่าเจ็บป่วยโรคเรื้อรัง อ่าโรคเลิกโรคเรื้อรังคุมได้ไม่ดีนะครับผมโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานน้ำตาลสูงโรคเกาต์กรดยูริกสูงเรื้อรังนะครับผมระยะยาวๆนะครับอาจจะส่งผลต่อการทำงานของไตเสี่ยงโรคไตได้เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนคนที่มีไตอ่อนแอนะครับในทางแผนจีนนะครับจะมีอาการความจำไม่ดีฟันและกระดูกไม่แข็งแรงผมร่วงผมหงอกก่อนวัยปวดเอวปวดเข่าเรื้อรังหูอื้อแบบได้ยินเสียงเบาๆเหมือนจักจั่นนะครับในเด็กนะครับการเจริญเติบโตจะช้านะครับในวัยรุ่นนะครับการเจริญเติบโตจะ ช้าเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนในในวัยผู้ใหญ่นะครับผม ฮอร์โมนเพศจะหมดเร็วมากนะครับผมส่วนสมรรถภาพทางเพศนะครับมีบุตรยากปัสสาวะบ่อยแล้วก็แก่เร็วนะครับผม ส่วนเรื่องผลการวิจัยทางการแพทย์ปัจจุบันนะครับถั่งเช่าก็มีมากมายหลายสูตรนะครับผมที่จีนนะครับมีทั้งการทำการทดลองในหนูวิจัยนะครับทั้งวิจัยกับคนด้วยนะครับผม ส่วนฤทธิ์ด้านการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับการต้านมะเร็งการส่งเสริมการทำงานของไต อันนี้เราก็สามารถหาในเว็บไซต์งานวิจัยของจีนนะครับก็มีการทำ Meta Analysis ด้านนี้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าเราต้องปรึกษาแพทย์ก่อนอยู่ดีนะครับผม ทีนี้นะครับนอกจากถั่งเช่านะครับยังมียาจีนนะครับที่มีสรรพคุณคล้ายกันอีกมากนะครับผม ที่จะไปบำรุงพลังพลังหยางของไตและก็ปอดนะครับผมยาจีนสรรพคุณเหมือนกันคล้ายกันมีหลายตัวราคาถูกๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น ทู่ซื่อจี ต่างตง ปูกู้จื้อวอลนัทเมล็ดกุ้ยช่ายหรือหรือแม้หรือแม้กระทั่งตุ๊กแกนะครับผม ถั่งเช่ามีฤทธิ์อุ่นร้อนนะครับผม หากคนที่ร่างกายร้อนอยู่แล้วนะครับผมกินเข้าไปก็จะยิ่งร้อนนะครับโดยเฉพาะเมืองไทยที่อากาศร้อนอยู่แล้วหรือคนไข้ความดันเบาหวานทางแพทย์แผนจีนบอกว่าร่างกายนะครับออกไปทางร้อนถ้าหาซื้อถั่งเช่ามากินเองก็จะไม่เหมาะกับร่างกายนะครับผมส่วนวิธีการทานยาจีนที่ดีคือทานเป็นต้นตำรับนะครับผมไม่ โดยให้หมอจีนนะครับตรวจสอบดูลิ้นนะครับว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับแล้วหมอก็จะจ่ายยาเป็นตัวเป็นเป็นตำรับตำรับให้กับเรานะครับผม ทีนี้นะครับ ถั่งเช่าทำให้ไตวายจริงหรือไม่นะครับผม ถั่งเช่าจริงๆแล้วนะครับผมไม่ได้ทำให้ไตวายนะครับผมในตำรายาจีนจะช่วยบำรุงพลังหยางของไตนะครับแต่ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนต้องให้หมอจีนตรวจสอบว่าเหมาะหรือไม่ยาฤทธิ์อ่อน ยิ่งเมืองร้อนอากาศร้อนนะครับผม ทนความร้อนสูงต้องระวังนะครับผมที่จีนนะครับมีผลวิจัยทั้งในสัตว์ทดลองแล้วก็ในคนไข้นะครับว่าจะช่วยในเรื่องของของการทำงานในไต นะครับว่า จะส่งผลต่อการทำงานของไตอาจจะเป็นเพราะว่าปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะครับผมซึ่งปกตินะฮะ ถั่งเช่าแคปซูลที่จดเป็นยาที่จีนนะครับหมอจีนนะครับที่โรงพยาบาลจะเป็นคนจ่ายยานะครับผมหาซื้อเองไม่ได้นะครับซึ่งหมอก็จะต้องประเมินก่อนว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับผมและใช้ปริมาณเท่าใดนะครับผมใช้ตามแผนกใดบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนกไตแผนกมะเร็ง ถ้าไปหาซื้อเองนะครับกินไม่ถูกต้องกินมากไปนะครับก็อาจจะไม่ดีต่อร่างกายของเรา หรืออาจจะมีอันตรายจากสารปนเปื้อนตกค้างนะครับผม ถั่งเช่านี่แพงมากๆนะครับผม ขึ้นตามเทือกเขาทิเบตเก็บยากนะครับหายากเลยราคาสูงมากนะครับผมเลยมีคนขายถั่งเช่าแบบผงที่ชงน้ำหนักขายนะครับผมเอ่อที่แบบชั่งน้ำหนักขายนะครับแล้วก็ผสมโลหะหนักเข้าไปเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับเพิ่มราคาแล้วก็ถ้าถั่งเช่าแบบตัวตัวการเก็บรักษาจะยากมากนะครับผมมอดและแมลงขึ้นง่ายมากๆนะครับผมเลยมีคนเอากำมะถันไปพ่นไปเคลือบนะครับให้เก็บได้นานมอดไม่ขึ้นซึ่งการทานถั่งเช่าที่มีสารปนเปื้อนต่อเนื่องระยะเวลายาวนานนะครับผมก็จะสามารถส่งผลต่อร่างกายต่อการทำงานของไตได้ด้วยนะครับผม และอีกกรณีหนึ่งนะครับผมเนื่องจากถั่งเช่านี้เป็นเห็ดนะครับซึ่งจะดูด ดูดซับสารอาหารใน ธาตุในดินนะครับในน้ำได้ปัจจุบันนะครับผมเทือกเขาบางแห่งอาจจะมีการปนเปื้อนมลพิษเกิดขึ้นได้นะครับผมจึงอาจจะพบโลหะหนักสารอื่นๆในถั่งเช่าได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมแหล่งที่มาก็มีความสำคัญมากนะฮะเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าถั่งเช่าที่ทานนั้นปลอดภัยแล้วก็ไร้สารปนเปื้อนต้องเลือกที่น่าไว้วางใจด้วยนะครับผม หรือไม่ใช่ถั่งเช่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สังเกตจากหลายๆยี่ห้อนะครับอาจจะไม่ใช่ถังอาจจะไม่ใช่ถังถั่งเช่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ก็มีการใส่วิตามินสารอื่นๆลงไปด้วยนะครับโดยเฉพาะบางครั้งนะครับการกินพวกนี้ที่เยอะเกินไปนะฮะการซื้อมาทานเองหรือบางครั้งผู้บริโภคกินยาตัวอื่นอยู่นะครับอาจจะกระทบกระเทือนได้นะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มีปัญหาโรคไตอยู่แล้วนะครับปกติคนคนไข้โรคไตนะครับต้องยิ่งระวังตัวอยู่ มากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินนะครับผมแนะนำให้ปรึกษาหมอที่ดูแลเราอยู่นะครับหมอจะรู้เรื่องอาการของเราดีที่สุดนะครับผมว่าเราเนี่ยเป็นโรคไตระยะไหนนะครับการทำงานของไตเป็นยังไงนะครับอะไรควรเลี่ยงนะครับผม ส่วนข้อควรระวังนะครับก่อนจะกินถั่งเช่านะครับผม ถั่งเช่าเนี่ยมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดคนที่กินยาละลายริ่มเลือดไม่ควรทานนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้และไม่ควรหยุด ยาละลายริ่มเลือดเอง หรือถั่งเช่ามีฤทธิ์ลดความดันลดน้ำตาลถ้าคนไข้ซื้อกินเองนะครับอาจจะความดันต่ำน้ำตาลต่ำหน้ามืดใจสั่นวูบได้นะครับผมแล้วก็สามสุดท้ายนะครับ ในคนไข้ภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองนะครับถั่งเช่าอาจจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันมากเกินไปบางรายนะครับอาจจะกระตุ้นทำให้อาการนี้กำเริบได้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่อง เก้าสัญญาณอันตรายนะครับผม ที่บอกโรคจากประจำเดือนผิดปกตินะครับผม โรคที่เกี่ยวกับมดลูกนะครับผม หรือว่าอวัยวะภายในของผู้หญิงนะครับก็สามารถส่งสัญญาณนะครับเตือนภัยมาฝากประจำเดือนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับในแต่ละเดือนนะครับผม ให้เรานะฮะลองสังเกตประจำเดือนของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าหากมีความผิดปกติ ก็ควรรีบพบแพทย์ทันทีนะครับผม หนึ่งนะครับประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอหรือว่าเลื่อนตลอดนะครับผมอาจมาพร้อมกับอาการปวดศีรษะเรื้อรังนะครับการมองเห็นไม่ชัดเจน และมีหนวดนะครับหรือว่าขนขึ้นดกกว่าเดิมนะครับอาจจะเสี่ยงเป็นเนื้องอกในรังไข่หรือมีความผิดปกติของต่อมหมวกไตหรือว่าต่อมใต้สมอง สองนะครับประจำเดือนมามากผิดปกตินะครับผมหากมาพร้อมกับอาการปวดท้องประจำเดือนร่วมด้วยนะครับหรือรู้สึกปวดท้องเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับอาจจะเสี่ยงเป็นเนื้องอกในมดลูก สามนะครับประจำเดือนมาน้อยผิดปกตินะครับผม หากมาพร้อมกับอาการเพลียอ่อนแรงเต้านมแบนแฟบแล้วก็ขนในร่างกายหลุดร่วงนะครับอาจจะเสี่ยงเป็นโรค ต่อมใต้สมองขาดเลือด สี่นะครับประจำเดือนมาพร้อมกับริ่มเลือดนะครับและอาจจะมีปริมาณประจำเดือนมากกว่าปกติอาจจะกำลังเสี่ยงเป็นโรค อุ้งเชิงกรานอักเสบห้านะครับประจำเดือนสีเข้มจัดนะครับและอาจจะมีประจำเดือน อาอาจจะมีปริมาณประจำเดือนน้อยนะครับมาพร้อมอาการที่เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเวียนศีรษะนะครับผม อาจจะกำลังเสี่ยงโรคโลหิตจางนะครับแล้วก็หกนะครับประจำเดือนมีกลิ่นเหม็นผิดปกตินะครับผมหากมาพร้อมกับอาการคันหรือว่าเจ็บแสบในช่องในช่องคลอดนะครับผมแล้วก็มีตกขาวร่วมด้วยอาจจะกำลังเสี่ยงเป็นโรคติดเชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรียที่ช่องคลอดมดลูกมีพยาธิในช่องคลอดหรืออุ้งเชิงกรานอักเสบนั่นเองนะครับผม ส่วนเจ็ดนะครับหน้าซีดตัวซีดจากการมีประจำเดือนออกมามากเกินไปนะครับหากมีอาการปวดบริเวณท้องน้อยและประจำเดือนมีกลิ่นนะครับอาจจะกำลังเสี่ยงปีกมดลูกอักเสบ แล้วก็แปดนะครับปวดท้องประจำเดือนมากผิดปกตินะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันท้ายๆของการมีประจำเดือนยิ่งปวดท้องหนักขึ้นนะครับอาจจะกำลังเสี่ยงโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่หรืออาจจะเป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์ แล้วก็เก้านะครับผมประจำเดือนมานานมากกว่าเจ็ดวันนะครับผมซึ่งอาจจะมาพร้อมกับอาการประจำเดือนมาขาดขาดไม่สม่ำเสมอนะครับอาจจะกำลังเสี่ยงเป็นโรคอ้วนเครียดหรือว่าออกกำลังกายมากเกินไปนะครับผม ซึ่งสำหรับคุณผู้หญิงนะครับต้องให้สังเกตตัวเองให้ดีๆนะครับเรื่องเล็กน้อยแบบนี้นะครับผมก็ไม่ควรมองข้ามนะครับผมยิ่งใครที่อายุเกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับยิ่งต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงกับการตั้งครรภ์ในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมหากพบอาการปกติในส่วนใดนะครับอย่า นิ่ง นะครับผม อย่านิ่งนอนใจนะครับรีบพบแพทย์ทันทีนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องนี้นะครับผมมารู้จักกับเจ็ดกลุ่มยาลดความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งออกฤทธิ์และมีผลข้างเคียงอย่างไรกันบ้างนะครับผม โรคความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคยอดฮิตของเหล่าผู้สูงอายุก็ว่าได้นะครับผมที่อาจจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่เข้าสู่วัยกลางคน หลังจากการทำงานมาอย่างหนักหน่วงมามากกว่าครึ่งชีวิตนะครับสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงนะครับไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนก็จริงนะครับแต่ก็มีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นหากมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมเช่นการดูแล การดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานที่ เราอาจจะทำได้ไม่ดีพอนะครับตั้งแต่การทานอาหารการกินนะครับผมที่เราอาจจะทานอาหารไม่สมดุลทั้งห้าหมู่นะครับ จนทำให้น้ำหนักนะครับมากเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมการทานโซเดียมหรือว่าลดเค็มมากเกินไปรวมไปถึงการออกการขาดออกออกกำลังกายนะครับผมพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะแล้วก็ทำให้เราครับสะสมความเครียดมากเกินไปแล้วก็การสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อไหร่ถึงเรียกว่าความดันโลหิตสูงนะครับผม ความดันโลหิตสูงนะครับมีสองจำนวนนะครับก็คือค่าบนเป็นความดันช่องหัวใจบีบและค่าล่างนะครับเป็นความดันช่องหัวใจคลายตัวนะครับซึ่งค่าความดันโลหิตที่เหมาะสมก็คือค่าบนไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบและค่าล่างไม่เกินแปดสิบซึ่งหากคุณนะครับมีความดันโลหิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบขึ้นไปแสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ความดันโลหิตสูงเรียบร้อยแล้วนะครับผม และผู้ที่มีความดันโลหิตสูงนะครับผมควรลดความดันโลหิตให้น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบต่อเก้าสิบมิลลิเมตรปรอทนะครับและให้ต่ำกว่าเกณฑ์นี้นะครับผมหากเป็นโรคความดันหากเป็นโรคเบาหวานหรือว่ามีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรคหัวใจนะครับผมแล้วก็หลอดเลือดนะครับผมเช่นอัมพาตอัมพฤกษ์โรคหัวใจขาดเลือดเป้าหมายการลดความดันควรน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบต่อแปดสิบมิลลิลิตรปรอทนะครับผม ทีนี้เมื่อถึงเวลาที่ต้องรักษาโรคความดันโลหิตสูงนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็การรับยาที่เหมาะสมเพื่อช่วยปรับระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติจึงเป็นเรื่องที่แพทย์นะครับจะต้องเป็นผู้พิจารณาให้กับเราเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดเช่น เป็นเบาหวานแต่หากเรานะครับทราบข้อมูลเอาไว้ว่ายาลดความดันโลหิตมีหลายประเภทและประเภทใดบ้างนะครับออกฤทธิ์อย่างไรนะครับมีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ป่วยมากเช่นเช่นเดียวกันนะครับผม วันนี้เราก็เลยมีข้อมูลของกลุ่มยารักษาโรคความดันโลหิตสูงจากเภสัชกรอุทัยสุขวิวัฒน์ศิริกูลมาฝากกันนะครับผม หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มยาขับปัสสาวะได้แก่ยาไฮโดรโคโลไทอะไซด์นะครับผม ยาฟูโรซีไมด์แล้วก็ยาอะมิโลไลด์ ซึ่งยาจะออกฤทธิ์โดยการขับเกลือออกจากร่างกายทำให้ปัสสาวะบ่อย นะครับ และผลข้างเคียงนะครับของยากลุ่มนี้ก็คืออาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำแล้วก็ระดับโพแทสเซียมในเลือดผิดปกตินะครับผม สอง กลุ่มยาปิดกั้นการไหลเวียนของแคลเซียมเข้าสู่เซลล์นะครับผม จะทำให้กล้ามเนื้อนะครับที่หลอดเลือดคลายตัวและนำไปสู่การขยายตัวของหลอดเลือดทำให้ลดทำให้ความดันโลหิตลดลงตามมานะครับผมและยากลุ่มนี้นะครับมีผลข้างเคียงได้แก่ใจสั่นปวดศีรษะข้อเท้าบวมท้องผูก และต่อไปนะครับก็คือกลุ่มยายับยั้งการเจริญ ยับยั้งการสร้างแอนติโจเทนซินนะครับผม ผลข้างเคียงของกลุ่มนี้นะครับก็คือจะมีอาการไอแห้งๆเกิดภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง สี่ นะครับก็คือกลุ่มยาขัดขวางการจับตัว การจับตัวรับแอนจิโอเทนซินนะครับมีผลข้างเคียงก็คือเกิดภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง ห้า นะครับกลุ่มยาปิดกั้นเบต้านะครับผมยากลุ่มนี้นะครับจะห้ามใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดหรือเป็นโรคถุงลมถุงลมโป่งพองนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้อาการของโรคนะครับ กำเริบได้ง่ายขึ้น หก นะครับ กลุ่มยาปิดกั้นแอลฟานะครับจะทำให้ ผลข้างเคียงจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะใจสั่นแล้วก็อ่อนแรงและสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มยาขยายหลอดเลือดแดงนะครับผลข้างเคียงจะทำให้หน้าแดงใจสั่นและปวดหัวได้นะครับ ทีนี้นะครับ ยารักษาโรคความดันโลหิตสูงนะครับไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายนะครับผมการใช้ยาให้น้อยที่สุดนะครับน่าจะเป็นผลดีต่อร่างกายมากๆนะครับผม ดังนั้นนะครับผมผู้ที่มีความดันโลหิตสูงควรพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อช่วยให้ความดันโลหิตนะครับลดต่ำลงมาเป็นอันดับแรกนะครับผมแล้วก็ช่วยการงดบุหรี่ นะครับผมการลดน้ำหนักลดการดื่มแอลกอฮอล์เลือกการลดการรับประทานเกลือนะครับควรได้รับโซเดียมคลอไรด์น้อยกว่าวันละหกกรัมต่อวัน รับประทาน ดี เอช เอ นะครับผม นั่นก็คือเพิ่มอาหารประเภทผักผลไม้ นะครับแล้วก็ลดไขมันที่อิ่มตัวแล้วก็ลดปริมาณไขมันนะครับเริ่มการออกกำลังกายนะครับวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหานะฮะในรายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวนะครับในวันนี้ ก็หวังว่านะครับคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ คิมหันบ่าวช่างฝันนะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับวันหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ